กับความทรงจำ กับฉากเก่าๆ บางครั้ง มันก็ทำให้เรานึกถึง ช่วงเวลาดีๆ กับใครสักคน
นั่งไหนนั่งไหน
ว่าไง
นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม นักเรียนทุกคนครับ วันนี้มีข่าวดีจะบอกให้ทุกคนนะ เอาจะมีสมาชิกใหม่ลูกนะครับเป็นเพื่อนมาจากโรงเรียนอื่นนะครับ นักเรียนลูก อ่านะครับนักเรียนแนะนำตัวให้รู้จักนะครับ
สวัสดีนะทุกคน เราชื่อทันชนกรัชชัยวงศ์มาจากยอแซฟ ฝ้ายค่ะ
อ่าชื่อฝ้ายนะนักเรียนครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวยังไงนักเรียนทุกคนดูแลเพื่อนด้วยนะครับ
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนรู้ยังว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรรู้ไหม กล้องสอบนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นอย่าลอกนะครับสัญญานะห้ามลอกนะครับ อย่าทั้งสี่คนนะ อ่าเขาสอบ ไม่แย่ลงไม่แย่ลงทุกคนทุกคน ตอนนี้นะครับนักเรียน เหลืออีกสิบนาทีนะกับเวลานะครับใครเสร็จแล้วส่งได้เลยนะครับ คะแนนสอบแล้วลูกคะแนนสอบอย่าซีเรียสทุกคนผ่านทุกคนเก่งมาก ผ่านแบบถูกๆก็มีคะแนนดีๆก็มีที่สาม ยี่สิบสองคะแนนก็คือ ณัฐชนนสกุลเจริญพรปรบมือ เก่งมากนะครับ อันดับสองนะครับเด็กหญิงลุ่งทิพย์พินโยภาวะสุทธิ ยี่สิบสี่คะแนน และสุดท้ายเด็กหญิงทันชนก อัครชัยวงศ์
ไม่รู้ไม่โคตรเก่งเลยอ่ะ
อ่านแล้วนะครับทุกคนนะครับท้ายคาบก่อนคุณจะไปนะนักเรียนเปิดหน้าสามสิบห้าเปิดหนังสือหน้าสามสิบห้า อ่ะโอเคนะครับหน้าสามสิบห้าให้เรียนทำข้อหนึ่งใหญ่ข้อขี้นะครับ ถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มระบายสีขอบขอบมาด้วยสวยๆนะโอเคนะเข้าใจนะครับ อ่ะลาก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่านแล้วนะครับ
นักเรียนเคารพ
มาเป็นกระด้งเลย ไงดี
นี่ก็เผลออยู่นาน
เฮ้ยมึงเมื่อวานการบ้านมึงทำยังอ่ะ
ยังรอหาคนลอกอยู่เนี่ย
ไอสัตว์แล้วกูจะลอกใครเนี่ย
ไม่รู้
พี่กลัวฝ้ายแม่งทำได้ว่ะดูแม่งทำดิ ลองถามดูดิ ชื่อมึงถามดิ
มึงนั่นแหละ
มึงอ่ะ แม่งน่าเบื่อ ทำการบ้านดีกว่าวะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวกูลอกนะ
เออกูลอกตาม โล่งโจ้งเลย เธอเธอเธอ ทำข้อนี้ได้ปะเนี่ยข้อเนี้ย ทำได้ปะ
ได้ได้
เธอชื่ออะไรนะฝ้ายฝ้ายใช่ปะ
เออ ใช่ชื่อฝ้าย
โอเค
แล้วเธออะชื่ออะไรหรอ
อ๋อเราชื่อแอนเราชื่อเอิญ
เราชื่อฟี
ทำได้ ขอดูหน่อยดิ เย้จบเกมพอดีเลยต่อไป ก็แหกไว้แหละเวลาใช้ก็แหก แล้วมานั่งเล่นเกมกันเนี่ยงานสังคมทำยังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำเล่นเกมก่อน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เออแล้วนี่จะสอบกลางภาคแล้วเนี่ยอ่านหนังสือกันยังเนี่ย
โอ้ยไม่มีเวลาอ่านเลย
เล่นเกมก่อน
ขี้เกียจเออเล่นเกมก่อน
เฮ้ยแม่งไม่มีรูปมาด้วยอ่ะ
เออเธอพรุ่งนี้อาจารย์ให้ไปเอาใบกรีดที่ห้องด้วยนะ
อืมโอเค
นี่ค่ะผลการเรียนของหนูค่ะ
ทำไมเราได้เกรดน้อยขนาดนี้อ่ะ เราไม่เคยได้เกรดน้อยขนาดนี้เลย ถ้าพ่อแม่รู้อ่ะท่านต้องเสียใจมากแน่ๆเลย
ไม่ใช่ฮุกนะ ท่อนพีคเนี่ยเหรอ
พี่คะพี่คะ
อ๋อครับ
เมื่อกี้พี่สุดยอดมากเลยทำได้ไงอะคะ
ไม่ยากหรอกน้องกว่าพี่จะไปถึงตรงเนี้ย มันต้องตั้งใจและพยายามมากเลยเว้ยแล้วพี่ก็มีเป้าหมายเว้ย ว่าพี่ต้องทำให้ได้แล้วน้องมีเป้าหมายอะไร จำไว้นะน้องทำอะไรอ่ะไม่ต้องตั้งใจเว้ย
จริงสินะที่ผ่านมาเราไม่ตั้งใจเรียน แล้วเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ยังไงล่ะ
ไป เล่นเกมเปล่าจบตอนนี้เล่นเปล่า
ไม่เอาอ่ะทำงานบ้านก่อน
หนีด้วย
เมื่อวันที่ชีวิต
มึงเล่นปะช่วยกูหน่อยดิ
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคน
โอ้
เรา
คนเรามันต้องมีผิดพลาดบ้างเว้ย
ไม่ทัน ได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไหร จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหวเกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน